วันนี้เกิดศึกแย่ง offlane กันครับ แล้วผมกดก่อนทำไมต้องยอมด้วยล่ะ และในที่สุดเขาก็ถอดใจครับ แล้วก็เปลี่ยนไปตำแหน่งป่าแทน แต่อยู่ดีๆมันมีประเด็นใหม่ขึ้นมาครับผม mage ทำการถามว่าจะเล่นป่าสายไหนนะ แล้วป่าของเราก็พิมพ์ว่าป่าไหมน่าจะเป็นถามว่าป่าไหมอะไรเงี้ยหรือเปล่า ทีนี้ก็เป็นการสนทนาแบบเล่นๆขำๆไปนะ จนในที่สุดตำแหน่งก็ลงตัวครับ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อาจจะแปลกที่ mage เลือกคนสุดท้ายนิดนึงครับผม แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเขาอาจจะเลือกตัวแก้ทาง แต่ว่าหลังจากนี้ก็เกิดปัญหาขึ้นครับเขาดันเลือกลิกเตอร์มากลางซะงั้น CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถทักร้านไปได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เกมนี้ผมทำการเลือกตัวเป็นมาจ้ามานะครับ แล้วก็ผมจะออกเป็นฟอสการ์ดขึ้นมาก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเราเจอกับฟอเรนติโนซึ่งถ้าเขาลำตึงๆแบบนี้ก็อันตรายขึ้นมานะ การที่เราเลือกออกฟอสการ์ดก็จะได้ cooldown ครับ จะได้เชื่อมท่าสองได้บ่อยๆ คือจริงๆฟอเรนตัวเนี้ยเล่นค่อนข้างคมเลยนะ ดูรีเวลสามแม่งพุ่งเข้ามาจิ้มผมละอาจจะดูลำเป็นช้าๆนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไฮไลท์ที่แบบเขาเอาไปคูณสองคูณร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย พอผมได้รองเท้าตีไวผมก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยตอบโจทย์ก็เลยเปลี่ยนเป็นรองเท้า cooldown นะครับผม แล้วก็จะขึ้นเป็นฟอสการ์ดมาเลย เย่ในที่สุดเราก็ถึงเวลสี่สักทีนะ ถ้าฟอเรนมาจึ้งกับเราเดี๋ยวเราสวนเลย เพราะว่าตอนนี้เขายังเวลสามอยู่ ขออนุญาตจิ้มท่าสองโอ้โหแล้วเหมือนเขาชิ่งมาโดนผมพอดี อ้าวแบบนี้โดนคาป้อมเรียบร้อย เก็บงานฟอเรนแบบคาป้อมแบบชิลๆผมก็ได้เป็น first blood มานะครับ แล้วก็กะจะไปช่วยซานิสแต่เหมือนจะไม่ต้องแล้วนะ ผมก็เลยทำการแย่ง creep ฟอเรนไปตัวนี้เต่าตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยตัวนิด <laughs> คือบางคนอาจจะได้เห็นแบบคลิปตัวนี้ลงไปใน short แล้วนะสำหรับใครที่เคยดูคลิปตัวนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะนี่ถ้าอยากดูตัวเต็มก็สามารถมาดูคลิปเต็มที่ ช่อง YouTube ตัวนี้ได้ โอเคฟอเรนก็โดนไปอีกนะเพิ่งเกิดมาก็ห้าวซะละ โดนผมเล่นดี สำหรับการเล่นมาจ้านะผมแนะนำเลยคือแบบอย่าไปอออย่าไปรวม fight กับเพื่อน พยายามแยกดันให้ฝั่งข้ามมาโถมเรานะถ้าฝั่งข้ามไม่มาโถมเราเราก็ดันขึ้นไปสูงๆเลยเพราะว่ามาจ้ามันเอาตัวรอดค่อนข้างง่าย คือมันไปออ fight มันเล่นค่อนข้างยากเอาจริงๆ อย่างเกมเนี้ยมี ยู เอ มีเอ่อกิลเดอร์อย่างเงี้ยมัน skill หมู่มันค่อนข้างเยอะแล้วเราแบบ ต้องตีทีละตัว เน้นให้แบบคนมากันแล้วเรากระทืบแบบนี้ดีกว่าอุ้ยอุ้ย โอ้โหเกือบเดือนสวนนะเนี่ยดีนะมี ulti ถ้าไม่มี ulti ผมตุยคาป้อมเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ก็เป็นถือว่าคุ้มนะ fight นี้เราได้ฟลอเรนติโนมา โอเคผมก็ตี Dark Slayer ให้เพื่อนเลยนะเพราะว่าเนื่องจากเพื่อนทำการบวกกันนัวกันอยู่นะยิ่งทีมเราแบบอ่าได้เปรียบแบบนี้เรายิ่งควรตี object นะไม่ว่าจะเป็นป่าหรือว่า carry หรือว่า offlane อย่างเงี้ยช่วยกันตีดีกว่าแบบ รอแค่ป่าตีอย่างเดียวมันแบบ มันหากินไม่ได้อ่ะเออ ตอนนี้เกมก็นำเป็นที่เรียบร้อยนะโดยเฉพาะฝั่งผมที่เงินค่อนข้างนำ คือถ้ามาแบบต่ำกว่าต่ำกว่าสองตัวนี่คือเอาผมไม่ลงต้องมาสองตัวเท่านั้น ถ้ามาตัวเดียวโดนผมไล่ตบ <laughs> ตอนนี้คือป่าฝั่งเขาผมก็ยึดด้วยเอออันนี้กลายเป็นป่าผมแล้วเอา <laughs> ชิงปา skill สองไม่โดนเต่าตัวเนี้ยมันมักเล่นลิ้นอ่ะมันแบบเกิดขึ้นมาเห็นตัวแล้วแต่ยังไม่เห็นหลอดเลือด มันผมก็เลยปาพลาดมันก็เลยแบบไม่ล็อก skill ให้ แล้วแวนอยากโดนหรออุ๊ยนี่ไง ยูเดอร์มาด้วยถ้าผมโดนล็อกมันก็อันตรายอ่ะผมก็ไม่อยากเล่นก็พยายามยืนรอแล้วกัน แต่นี่เหมือนผมมี sense เหมือนว่าเขาจะไม่มาแค่สองตัวนะนี่ไงทูเลนมาด้วย สามตัวว่ะเอ้ยแล้วผมจุกหลบ แล้วซานิสกระโดดมาช่วยแต่โดนล็อก แล้วผมลิงก์ดูด damage ลด damage แวนให้อยู่โอ้โหแต่ยังซอยยับอยู่แวน ผมไม่กล้า warp เข้าไปนะถ้า warp เข้าไปอ้าวแล้วทีรีโดดมาอีกอ้าว ไอเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อโดดมาตาย <laughs> ทีรีโดดมาตายเลยอ้าวอ้าวแล้วผมกด ulti หลบ ulti ทูเลนได้แต่ว่ายังไงกิลเดอร์จะเข้ามาจัดการผมแบบนี้ผมสวนได้นะเพราะว่าตูเลนไม่มาช่วย ตูเลนเขาตีป้อมโอเคแล้วผมเก็บได้มาหนึ่งนะ mage ของเราลิกเตอร์ยังไง โอ้โหพิมพ์ด่ากันยับ <laughs> เออทีนี้บอกว่าอย่าสงสัยเว้ยซานิสอย่าสงสัยเยอะเยอะอย่าสงสัย <laughs> ก็เราก็พยายามขึ้นมาเลนเราเหมือนเดิมนะเพราะว่าป้อมไม่ต้องสลับก็ได้เพราะป้อมบนก็แตกแต่ว่าแวนสลับลงมาแบบนี้ผมก็ flicker ลิงแล้วตีขี้ไปดอกนี้โอ้โหโคตรจะแรง ผมก็เลยแบบ warp กลับมาเก็บเขาแบบชิวๆเลยตีขี้อย่างแรงอะ อย่างเวอร์เนี่ยแหละเหตุผลที่แบบมาจ้าควรใช้ rune คีผมแนะนำเลยใช้ rune คีเถอะ ดีชีวิตดีถ้าไม่มีใครแบบมากันเราแบบนี้เราก็ยาวชิวๆของเราไป เขาเลือกที่จะเล่นกับเพื่อนเราป้อมเขาก็หาย object เขาก็ไม่ได้เออนี่แหละ ข้อดีของมาจ้าคือแบบ แต่ว่ามาจ้าที่ผมเห็นส่วนใหญ่ที่คนเล่นแล้วแพ้คือไม่ยอมตี object ให้เพื่อนเว้ยคือแบบ เน้นดันป้อม solo queue ตึงๆไม่ตี object ตีบ้านก็ไม่ตีอะไรเงี้ยเออ แต่ว่าตอนนี้เริ่มซวยแล้วฝั่งข้ามตีตื้นมาละ ช็อตนี้ผมจะดักเก็บได้ไหมถ้าเขาเดินมาน่าจะได้นะแต่ว่า ยู เอ โอ้โหโดนค้างคาวผมไปก่อน ค้างคาวผมไปเผลอจิกโอ้ ฝั่งข้ามก็พยายามเอา object นะแต่ผมไม่ยอมให้ง่ายหรอกผมก็มาเดินขู่มาโดนจิ้มดูด damage ชิวๆมาเดมาเดมาเดกด ulti หลบชิวๆมาเด ลิงก์ damage ดูดดูด damage มังกรไปก่อนนะเพิ่ม damage ให้ตัวเองปึ๊บ แล้วช็อตนี้ปาหนึ่งไปโดนทูเรนเจ็บๆไปแล้วทูเรนตายมังกร แล้วผมจะรอดได้ไงเนี่ยโอ้โหซวย โอ้เขาเริ่มโฟกัสผมแล้วว่ะเลยโดนเลย แต่ว่าเพื่อนเราก็ชิวเพื่อนเราก็ฟรีอ่ะแล้วก็ตัดภาพมาที่ mage ของเรานะครับผมเล่นเป็น offlane เลยนะมาแยกดันเลนเฉย ผมดู damage กับเลสไว้นะ ตอนนี้มันเกมเริ่มรู้สึกเสียเปรียบแล้วทีมเราเข้าไปตายทีละตัว ผมก็เลยต้องมาแบบเข้า fight สักหน่อยมาไล่ kill ด้วยความที่เงินผมค่อนข้างนำนะ มันก็เลยจะค่อนข้างเวอร์หน่อย แล้วก็แบบ ขนาดเข้ามาใน fight เยอะขนาดนี้ก็ยังแบบรอดออกไปได้ จริงๆ ถ้าเงินไม่นำอะทำไม่ได้นะแบบเนี้ย พอที่เราเกิดครบนะ ผมก็มาตี object ให้เพื่อนเหมือนเดิม เดี๋ยวผมโฟกัสไปที่ object ก่อนนะครับ แล้วก็ warp มาด้านหลัง ลิงก์ดูด damage ไปที่กิลเดอร์นะ เห็นแวนกำลังเข้ามาซอยแล้วผมกับซานิก็จัดการแวนไป ตามด้วยพี่กิลเดอร์ครับ ที่เหลือรอดอยู่ตัวหนึ่ง แล้วฟอร์เรนลำตึงๆอยู่อยู่ด้านหลังก็โดนดิ โดนผมลิงก์ดูด damage แล้วทำอะไรไม่ได้วืบกด ulti เรียบร้อยครับ สวบหัว <laughs> ง่ำหัวแล้วก็ทำการปล่อยอ่า Dark Slayer ข้างขึ้นไปข้างบนนะ เพื่อที่เราจะได้สามทางแบบชิวๆเพราะว่าฝั่งข้ามตายไปถึงสี่ตัวเลย เหลือแค่ ยู เอ แบบนี้ผม warp เข้าไปจัดการกด ulti หลบ ulti ของเขาให้ได้นะ เรียบร้อย แต่ว่าทูเลนก็เกิดขึ้นมานะ ผมก็เลยเลือกที่จะพยายามตีป้อม ตีป้อมหรือเปล่า ผมกดตีป้อมแล้วนะ แต่ว่ามันไปโดนคน ก็เลยทำให้ผมตายก่อนที่จะจบบ้านได้ เออ แต่ว่าเกมนี้ก็ win อยู่ น่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผมเกมนี้กดไป สิบสอง ตัวเลย บอกเลยว่า god นะ มาจ้า offlane บางเกมก็ขึ้นดาบแซดชิ้นแรก บางเกมก็ขึ้นเป็น Frost Guard ชิ้นแรกนะครับทุกคน ผมแนะนำเลย